ไปเที่ยวมาหลายที่หลายเมือง มันก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละครับนะครับ มันก็อาจจะแปลกหูแปลกตาอยู่ไม่กี่วันนะครับ พออยู่ไปสักพัก ก็อยากจะกลับบ้านเรานะครับ เบื่อแล้ว ลองเอาความคิดนี้นะครับ มาลบล้างโปรแกรมนะครับ ที่จะชวนเราไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ดูนะครับ เวลาไปมันก็เหมือนกันแหละนะครับ ต่างกันที่ภาพที่เราเห็นเท่านั้นเองนะครับ บางเมืองก็อาจจะมีบ้านช่องที่มีลักษณะแตกต่างกันนะครับ มีดินฟ้าอากาศ มีอากาศหนาวเย็นนะครับ หนาวร้อนแตกต่างกันไป ก็เท่านั้นเองนะครับ ไปใหม่ๆมันก็แปลกหูแปลกตานะครับ แต่พออยู่ไปสักพัก พอมันชินแล้วมันก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนบ้านเรา แต่สบายสู้บ้านเราไม่ได้นะครับ เพราะบ้านเรานี้มีของที่เราชอบอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อาหารที่ไหนจะสู้อาหารบ้านเรานะครับ ภาษาที่ไหนจะสู้ภาษาบ้านเรานะครับ ไปอยู่บ้านเขาไปพูดภาษาเขานะครับ บางทีก็พูดไม่รู้เรื่องนะครับ กินอาหารของเขาบางทีก็กินไม่ลงนะครับ แต่พอมันไปอยู่สักพัก แล้วมันก็จะ เริ่มเบื่อขึ้นมานะครับ มันก็อยากจะกลับบ้านกันนะครับ แต่พอมันกลับบ้าน เดี๋ยวอยู่ได้ไม่นานนะครับ มันก็เบื่อบ้านอีกนะครับ อยากจะไปอีกนะครับ ดังนั้นให้มองภาพนี้ว่ามันเป็นวัฏจักรวงจรอุบาทนะครับ ที่หลอกให้เรานะครับ ต้องดิ้นไปโน่นดิ้นมานี่อยู่เรื่อยๆนะครับ ดิ้นไปที่นั่นพอไปถึงที่นั่นก็ดิ้นกลับมาที่นี่นะครับ พอดิ้นกลับมาที่นี่เดี๋ยวก็ดิ้นกลับไปที่โน่นอีกนะครับ แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ แล้วมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับ เราดิ้นไปดิ้นมาอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนเหตุการณ์ต่างๆ อยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะเราเบื่อกับสิ่งที่จำเจนะครับ เราต้องการสิ่งแปลกๆใหม่ๆ แต่ความจริงในโลกนี้ครับ มันไม่มีอะไรแปลกๆใหม่ๆหรอกนะครับ มันทั้งจำเจทั้งนั้นนะครับ มันเหมือนกันทั้งนั้นนะครับ คนเมืองฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยกันนะครับ คนที่อยู่เมืองไทยก็ไปเที่ยวเมืองฝรั่งกันนะครับ เพราะฝรั่งมันก็จำเจนะครับ มันก็เบื่อบ้านมันนะครับ มันก็เลยอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ คนไทยก็เบื่อบ้านนะครับ คนไทยก็อยากจะไปเที่ยวบ้านฝรั่งบ้างนะครับ มันก็มีเท่านั้นแหละนะครับ พอไปอยู่นานๆนะครับ เข้ามันก็จำเจนะครับ คนไทยมาอยู่เมืองนอกนานๆนะครับ ก็เบื่อนะครับ อยากจะกลับบ้านกันเยอะแยะนะครับ เราสรุปว่านะครับ ไปที่ไหนก็เหมือนกันแหละนะครับ อย่าไปดีกว่านะครับ ไปแล้วก็ไม่ได้มาแก้ปัญหานะครับ ความกลัว ความแก่นะครับ ความเจ็บ ความตายนะครับ ก็ยังยึด อยู่กับใจนะครับ ก็ยังติดอยู่กับใจของเราไปอย่างนั้นแหละนะครับ เพราะการไปเที่ยวนะครับ ตามที่ต่างๆนะครับ ไปกินเลี้ยงตามสถานที่ต่างๆนะครับ ตามงานต่างๆนี้นะครับ มันไม่สามารถนะครับ มาจำกัดความกลัว ความแก่ ความเจ็บ ความตายได้นะครับ ต้องไปปฏิบัติธรรมนะครับ ถึงจะแก้ปัญหานี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ